สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของข่าวและคอมเมนต์ชาวเวียดนาม ในหัวข้อจุดเปลี่ยนที่สำคัญของไทยลีก สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย หรือ เอฟ เอ ที ได้มีการจัดประชุมออนไลน์กับทุกๆสโมสร เพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของฟุตบอลไทย ซึ่งมติในที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันว่า ไทยลีกควรจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ ถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าหากสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ และได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข ในวงเล็บ ในฤดูกาลถัดไปจะมีการแข่งขันในช่วงเวลาเดียวกัน คนไทยมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงไทยลีกให้มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ดังนี้ หนึ่ง ช่วงเวลาจัดการแข่งขันไทยลีกไม่ได้อยู่ในช่วงฤดูฝน สอง เป็นช่วงเวลาที่ตรงกับลีกของยุโรป สาม สอดคล้องกับช่วงเวลาของตลาดการโอนย้ายนักเตะระหว่างประเทศ และ สี่ เพิ่มจำนวนผู้ชม โดยทางสมาคมจะหารือเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากมีการปรับเวลาการแข่งขันดังนี้ หนึ่ง จะยังคงรักษาคะแนนของแต่ละทีมต่อไป ในวงเล็บเล่นไปแล้ว สี่ นัด หรือจะรีเซ็ตคะแนนใหม่ในช่วงเดือนกันยายน สอง สัญญาจ้างนักเตะ สาม การปรับลดเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมาคมจะส่งเอกสารไปให้กับฟีฟ่าเพื่อนำเสนอ และเป็นฐานข้อมูลของทีมเพื่อดำเนินการ และ สี่ ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกับ True Visions เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเกี่ยวกับข่าวนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ไม่รู้ว่าเมื่อไรเวียดนามจะมีสนามหญ้าแบบนี้บ้าง ถ้าเพิ่มคุณภาพการถ่ายทอดสด วีลีกก็คงจะบ้าคลั่งกันทุกสัปดาห์เลย มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นการปูทางเพื่อก้าวไปสู่ลีกยุโรป คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มีความเป็นมืออาชีพ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ True Vision มีการถ่ายทอดสดที่คุณภาพสูงอยู่แล้ว แต่สนามหญ้าของไทยลีกก็สวยด้วยเช่นกัน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า บางสถานีอย่างช่อง สาม ช่อง ห้า ช่อง เจ็ด ช่อง เก้า และช่อง สิบเอ็ด บางทีก็ถ่ายทอดสดได้สวยกว่า True อีกนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เห็นแล้วก็น่าเศร้า หวังว่าวีลีกจะมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะ คอมเมนต์ท่านมาครับ พอเห็นสนามหญ้าที่สนามแห่งนี้แล้ว ผมรู้สึกอยากจะไปดูฟุตบอลสุดสัปดาห์นี้เลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าเล่นตามปฏิทินของลีกยุโรป รายการ เอ เอฟ เอฟ ครับและซีเกม ก็จะกลายเป็นเพียงรายการกระชับมิตรเท่านั้นสำหรับสโมสร ซึ่งก็จะทำให้ไม่สามารถปล่อยตัวผู้เล่นมาเล่นในรายการเหล่านี้ได้ และถ้ารายการเหล่านี้ไม่หยุดแข่งขัน ประเทศไทยก็จะส่งทีมเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันในรายการ เอ เอฟ เอฟ ครับ จุดเปลี่ยนสำหรับไทยลีกนี้ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางความคิดของลีกอื่นๆในภูมิภาคด้วย หวังว่าวิธีการจัดการแบบใหม่นี้จะทำให้สโมสรเห็นด้วยนะ เราคอยติดตามชมกันต่อไป มุมมองท่านต่อมาครับ บางทีประเทศไทยก็น่าจะย้ายไปอยู่ที่ยุโรปด้วย เพราะว่าในเอเชียก็ไม่เห็นมีประเทศไหนเตะในช่วงเวลานี้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ประเทศในเอเชียตะวันตกบางประเทศ ก็แข่งขันในช่วงเวลาเดียวกันกับยุโรปนะ เพราะว่าในช่วงฤดูร้อนของพวกเขานั้นร้อนมาก คุณไม่เห็นหรอว่าในรายการเอเชียนคัพหรือฟุตบอลโลกที่จัดขึ้นในเอเชียตะวันตก มักจะจัดขึ้นในช่วงฤดูหนาวของปี แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่าเอเชียนคัพและฟุตบอลโลกจะเตะกันในช่วงต้นปี ดังนั้นลีกภายในประเทศจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงช่วงเวลาดังกล่าว ผมหมายถึงลีกภายในประเทศยังคงเตะกันตามปฏิทินของเอเชียนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ในเอเชียลีกมักจะจัดในช่วงต้นปีปฏิทิน ส่วนในยุโรปลีกมักจะจัดในช่วงต้นปีการศึกษาในเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าเวียดนามจะเตะในช่วงเวลานี้ มันจะติดฝนไหม จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ถ้าเป็นภาคเหนือจะมีสี่ฤดู คือฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว ขณะที่ภาคใต้จะมีแค่ฤดูฝนกับฤดูแล้งเท่านั้น มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันก็ดูมีความเป็นมืออาชีพอยู่นะ แต่มันจะไม่ตรงกับลีกต่างๆในเอเชียนะสิ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ใช่แล้ว แม้แต่ในเอเชียเอง ก็มีแค่ไทยเท่านั้นที่ทำแบบนี้ ญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ อิหร่าน ยู เอ อี ออสเตรเลีย ก็เห็นเตะกันตลอดทั้งปีนะ แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ในรายการ เอ เอฟ เอฟ ครับ ซีเกม เอเชียนคัพ เอ เอฟ ซี Champions League เอ เอฟ ซี ครับ มันยากต่อการจัดตารางการแข่งขันนะ จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เอเชียตะวันตกทั้งหมดก็เตะตามตารางนี้นะ ดังนั้นไม่สามารถพูดได้ว่าไทยเป็นเพียงประเทศเดียว แต่ถ้าหากเป็นไปตามตารางนี้ การแข่งขันรายการ เอฟ ซี Champions League ก็จะจัดขึ้นในช่วงปิดฤดูกาลกับช่วงปรีซีซั่น คอมเมนต์ท่านมาครับ จัดตารางการแข่งขันตามยุโรปก็โอเคนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า และพวกเขาก็จะต้องออกไปจากรายการซีเกมและ เอ เอฟ เอฟ ครับ และก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า รายการเอเชียนคัพและรายการ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย จะจัดขึ้นในช่วงต้นปี มิฉะนั้นแล้วก็จะต้องเลื่อนตารางการแข่งขันทีมชาติออกไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า วีลีกไม่ควรทำตามนะ เพราะว่าจะไม่มีฟุตบอลให้ดูในช่วงฤดูร้อน <laughs> ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ไม่ใช่แค่ช่วงฤดูฝนเท่านั้น แต่เวียดนามยังเตะในวันเหล่านี้ด้วย วันตรุษญวน วันหยุดทางปฏิทิน แนวเล็บของผู้เล่นต่างชาติ นี่ยังไม่ได้พูดถึงทางภาคใต้ ที่ตอนนี้อยู่ในช่วงมรสุม แนวเล็บ ลมแรงมาก ขณะที่สนามส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับต่ำ ไม่มีหลังคาและแดดจัด ขณะที่ภาคเหนือก็ยังคงหนาวจัด นี่ยังไม่นับรวมตารางการแข่งขันซีเกมและ เอ เอฟ เอฟ คัพในช่วงปลายปีอีกนะ ประเทศไทยกำลังออกจากหมู่บ้านแล้ว คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า แอดมินโพสต์ภาพรูปสนามของสโมสรทำให้อยากดูอีกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เรื่องนี้ได้ถูกนำมาหารือกันเป็นเวลานานแล้ว แต่ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าตรงกับรายการซีเกมและ เอ เอฟ เอฟ ครับ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ในขณะที่คนไทยทั้งประเทศกลัวการแพร่ระบาด แต่คนเหล่านี้กลับมัวแต่ยุ่งอยู่กับตารางการแข่งขันฟุตบอล ไม่รู้ว่าจะมีทีมไหนขาดประชุม หรือขอยกเลิกบ้างไหม และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ทั้งประเทศกำลังต่อสู้กับโรคระบาดอยู่ ยังจะมาพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลกันอีกเหรอ ความสามารถของ เอฟ เอ ที มีปัญหาอย่างชัดเจน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ทั้งประเทศกำลังต่อสู้กับโรคระบาดด้วยการเรียนรู้ทางด้านออนไลน์อยู่ กระทรวงศึกษาธิการมีปัญหาอย่างชัดเจน นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวและคอมเมนต์ของชาวเวียดนามในหัวข้อจุดเปลี่ยนที่สำคัญของไทยลีก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ